เปิดตำนานเสืออ้วน แคล้วคลาดด้วยตะกรุดหลวงพ่อโม แม้แต่ขุนพันธ์ยังต้องตะลึง วันนี้ได้นำเรื่องราวของเสืออ้วน แคล้วคลาดด้วยตะกรุดหลวงพ่อโม แม้แต่ขุนพันธ์เองยังต้องตะลึง มาให้ทุกท่านรับชมรับฟังกันครับ หากกล่าวถึงขุนพันธลักษณ์ราชเดช ในปีพ.ศ. 2489 ท่านย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดชัยนาท ได้ปะทะปราบกับเสือร้ายหลายคน เช่นเสือฝ้าย เสือหย่อง เสือผ่อน เสือครึ้ม เสือปรัง เสือใบ เสือดำ เสือไหว เสือมเหสวน กรมตำรวจได้พิจารณาเห็นว่า ผู้ร้ายในเขตจังหวัดชัยนาทและสุพรรณบุรี ชุกชุมมากขึ้นทุกวัน ยากแก่การปราบปรามให้หมดสิ้นไป จึงได้ตั้งกองปราบพิเศษขึ้น โดยคัดเลือกเอาเฉพาะนายตำรวจที่มีฝีมือในการปราบปรามได้1กองพัน โดยแต่งตั้งให้พันตำรวจโทสวัสดิ์ กันเขต เป็นผู้อำนวยการกองปราบ และพันตำรวจตรีขุนพันธรักษ์ราชเดช เป็นรองผู้อำนวยการกองปราบพิเศษ ได้ประชุมนายตำรวจที่กรุงเทพเมื่อวันที่ 10 มกราคม 2489 เพื่อวางแผนจับเสือฝ้าย แต่ก็ล้มเหลว รู้ตัวเสียก่อน ขุนพันธ์ได้รับคำสั่งด่วนให้สกัดบรรดาเสือที่จะแตกแถวพากันเข้ามาในจังหวัดชัยนาท เสืออ้วน เสือชื่อดังแถบนั้น แถวบ้านห้วยกรด เป็นที่หมายหัวของราชการในยุคนั้น เคยสร้างวีรกรรมอุกอาจ ถึงขั้นยกพวกบุกปล้นปืนปลัดอำเภอสังขบุรีมาแล้ว และรอดจากคมกระสุนของเจ้าหน้าที่ ฟันแทงไม่เข้า ปืนยิงกระหน่ำไม่มีโดนตัว ด้วยมีของดีคาดติดเอวตลอดเวลาทั้งตื่นและหลับ คือตะกรุดโทนของหลวงพ่อโม วัดจันทนาราม เมื่อพลตำรวจตรีขุนพันธ์ได้ถูกส่งตัวมาเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชัยนาท เพื่อปราบปรามชุมเสือเขตชัยนาท สุพรรณ จึงตั้งชุดเฉพาะกิจขึ้นมา ร่วมกับผู้ใหญ่ชาง ร่วมกันล่าเสืออ้วน เมื่อปะทะกันทุกครั้ง แม้เจ้าหน้าที่จะระดมยิงเท่าไหร่ ก็ไม่เคยถูก หรือระคายผิวเสืออ้วนเลยสักครั้ง คาถาแคล้วคลาดมหาอุด หลวงพ่อโม วัดห้วยกรด ณอุดโมอุด พุทโธนะโมพุทธายะ อิตริ อิตอะอะอะอุ อัตถิพิสตัง ยาคะยานะ ณอุดโมอัต พุทโธนโมพุทธายะ พุทธังคงเนื้อ ธัมมังคงหนัง สังฆังคงกระดูก กรีเพชรคงคง เป็นที่สงสัยยิ่งนักว่า เสืออ้วนมีของดีอะไรติดตัว ครั้นสอบถามจึงรู้ว่าเสืออ้วน มีตะกรุดติดกายอยู่ดอกเดียว เป็นของหลวงพ่อโมวัดห้วยกรด เจ้าหน้าที่เขาเรียกแบบนั้น ท่านจึงเดินทางไปกราบหลวงพ่อโม เพื่อขอคำแนะนำ จึงได้ทราบว่าต้องถอดตะกรุดเสียก่อน จึงจะจับเสืออ้วนได้ พลตำรวจตรีขุนพันธ์จึงวางแผนปลดตะกรุดโทนเสืออ้วน เพื่อให้ปราบได้ ด้วยระยะเวลาล่วงเลยมาเป็นเดือนแล้ว สุดท้ายโอกาสจึงเป็นของทางราชการ หรือไม่ก็เป็นด้วยชะตากรรมถึงฆาตของเสืออ้วนเอง ขณะทำการล้อมจับกลุ่มนั้น สายคาดตะกรุดโทนที่ทำมาจากเชือกควันนั้น เปื่อยจนยุ่ยด้วยการใช้งานมาโดยไม่มีเวลาตรวจสอบ หล่นจากเอวของเสืออ้วน ขณะต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ กระสุนจึงทะลุร่างเสืออ้วนแบบนับไม่ถ้วน เมื่อสิ้นเสียงปืน เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบร่างกายเสืออ้วน เสืออ้วนสิ้นลมหายใจไปแล้ว ไม่มีตะกรุดติดกาย แต่อย่างใด ซึ่งตะกรุดนั้นตกอยู่ห่างออกไปอีกหลายวา ตะกรุดดอกนั้นเล่าสืบต่อกันมาบ้างว่า ท่านพลตำรวจตรีขุนพันธ์ท่านได้นำกลับไปด้วย บ้างก็ว่าผู้ใหญ่ชางขอติดตัวกลับไป หลังจากเหตุการณ์ในปีนั้น คนต่างพื้นที่จังหวัดชัยนาทต่างก็รู้จักกันในชื่อหลวงพ่อโมวัดห้วยกรด หรือวัดจันทนาราม จังหวัดชัยนาท บทความที่กล่าวมาข้างต้น เป็นเรื่องราวที่เป็นตำนานเล่าขานสืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น และมีบันทึกไว้นำมาเผยแพร่บารมีของครูบาอาจารย์ เพื่อเป็นวิทยาทานแก่ทุกๆท่าน สาธุ สาธุ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง